นี่แหละครับ ถวายที่
อ่า
ถวาย
สร้างวัด
อ่า
ที่เลย
เลย
อ่า
ป๊าดพ่อเราถืวายที่สร้างวัด
อ มกี่ไร่ครับพ่อครับ ถวายที่
สามสิบเจ็ดไร่สองงาน
ป๊า
ถวายที่สร้างวัดเนี่ยนะ
ด
ครับ
บ่แม่นธรรมดาเด้เนาะพ่อเนาะกว้างเติบคักอยู่เด้นี่
สามสิบเจ็ดไร่สองงาน
ป๊า
เพื่อเป็นวัดโดยเฉพาะเลย
ด จ้า
เพื่อ
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
จะหาทุนนี่มาสั่งหลังคา
ครับ
บ่ให้ฝนตกถือบ่ให้แดดถือบ่ให้ลมทอเอาเนี่ยบ่ได้ต้นศาสตร์บ่
โอ้สาธุครับ สาธุบุญเนาะพ่อเนาะ
มึงดู ตากแดดมาพอแห้งแล้ว
งบประมาณเท่าไหร่ครับพ่อ
เห็นสร้างเขามาประเมินนั่นว่าสองแสน
สองแสน
อืม
ที่ที่จะทำ
แล้วเบ็ดเซ็ตนี่สองแสน
หลังคา ครับโอ้สาธุเนาะพ่อเนาะ
สร้างนี่ล่ะสร้างกัมปี้นี่แหละ
ครับผม
สร้างเด็กกัมปี้นี่ล่ะบ้านเฮานี่ล่ะ
ครับ พ่อคุ้ม
โอ้ยมันคือจะแพงแท้ขึ้นมาได้ใจ
พ่อคุ้มก็เป็นสะพานบุญนะพ่อเนาะ
เออเออว่าเป็นสะพานบุญให้พี่น้อง
เป็น ครับ
ผู้มีจิตศรัทธานี่
ครับ
หาเงินมาซอยกันเฮ็ดจังไดสิได้เฮ็ดได้สิบ่ตากแดดเฮ็ดได้สิบ่ตากฝน
โอ้ โอ้สายบุญหลายพ่อสายบุญหลายอยู่ครับ
เออ เอออันนั่นล่ะ
งวดนี้ขอเป๊ะๆเหมือนเดิมนะพ่อเนาะอุ้ยคักคักคัก
คิดว่าจะเอาเหมือนเดิม
หางเดียวเองไม่หลายหางนะพ่อเนาะ
งวดนี้สองหาง
ครับ
งวดนี้สองหาง
อืม คือ
หนึ่งห้าสองห้า
พ่อเด้อ
ครับ เลขพ่อนี่คือไม่หลายหางนะพ่อเนาะ
ครับ
ที่ที่พ่อบอกว่ามีหลายหางนั่นก็คือว่ามันของปลอมนะพ่อเนาะ
อืมเออนั่นน่ะ
ของพ่อมีแค่สองหางเท่านั้น
สองหาง
ถ้าใครเห็นหลาย ๆ ตัวแสดงว่าไม่ใช่ใช่ไหมครับพ่อ
ไม่ใช่
ก็คือว่าพ่อตั้งใจว่าอยากจะทำหลังคานะครับทำหลังคา อ่า องค์พระมหาจักรพรรดิเราเนาะ
ครับ
ครับ ก็โอ้คนโทรหาตลอดเลยบอกพ่อ
โอ้คนโทรหาตินี่
เพราะว่าจะเข้าไปร้านโทรศัพท์อยู่นี่
ครับ มันเป็นยังไงพ่อโทรศัพท์เสียหรือว่าไง
ค่ะ
มันโทรเข้ามาแล้วเขาว่า เบอร์ที่คุณติดต่อเนี่ยมันถูกบล็อกแล้ว
ครับ
คือสิมันมันรับบ่ได้บ่พ่อ
บ่ฮู้
ลองรับเบิ่งดูพ่อ
อ๋อ
ฮัลโหล
มีหนึ่งห้ากับสองห้านะครับผมเลขของพ่อคุ้มนะครับ
เดี๋ยวสิถามที่มาเพิ่น
ครับ
วะครับ
สายไหมเลยนะครับเนาะ
สายใหม่เลยค่ะพี่น้อง
นะ ไม่ใช่แล้วเด้อโทรผิดบ่ใช่นึกถูก
FC
โอ้ FC โทรมา
ครับครับ
FC โทรมานะครับ
ต้องเป็นคนร่ำรวย
เอออย่าว่าเจ้าของยากจนที่
เฮ้ รับ
ร่ำรวยร่ำรวย ตื่นเช้ามาร่ำรวยร่ำรวยตัว
จั่งสิรวยเนาะอืม
มันจึงถูก
รับสายไหมเลยนะครับผม
เอาอย่าพูดกันเลย อย่าพูดกันไปมาก เอาหนึ่งห้าสองห้าเด้อ
โอ้
ฟันธงไปเลย
โอ้
โอ
สอง้ห้าล่างด้วยอย่างเดียว
หนึ่งห้าสองห้า
ครับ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 อ้าวอ้าวจบนะครับน่ะ
ปาด
โอ้เขาโทรมาหยังพ่อ
โทรมาถามเลข
หมดมื้อเลยบ่จ้า
วัดมืออ่ะ
โอ้ เอาอีกแล้ว
อีกแล้ว อย่างนี้ล่ะ
เอาเอาบอกเลขเขาก่อนก็ได้เออ
โอ้ อา
ฮัลโหล
FC ก็รอก่อนเออฟังไปนำกันตั่ว
ครับผมเอา
ฮัลโหล อ้าวฮัลโหล
ครับ
ช่วยอะไร
ก็ ก็คือว่า FC โทรมา
เขาโทรมา
ครับ
หาเยอะนะครับเนาะ
เลขเลขลับ
ครับ
หางเดียวเนาะ
หางเดียวล่างด้วย
ค่ะ
อืม มีมีหมายเลขไหมล่ะ
ครับ อืม ทุกวันเลยใช่ไหมครับพ่อ? ได้ยินว่าไม่สบาย เป็นยังไงบ้างครับพ่อ?
โอ้ย ไปหาหมอ มันหลายโรคมันมันนั่งรถทัวร์
ครับ หลายโรค
อืม
มาพร้อมกัน
ไปหาหมอมื้อนั้น
มาลงที่หนองหาน
เอามาลงที่หนองหาน
รับเอาหมด
โอ้
ต้อนรับหมด
ต้อนรับเนาะ
พ่อก็บ่ค่อยสำบายเนาะ
มันนั่งรถทัวร์มา
ครับ
อ
น่ะ
อื้อฮื
ม
อ พ่อก็ไม่ค่อยสบายนะพ่อเนาะ
มาเออเออเออก็เลยรับเอาเป็นเพื่อน
รับเอาเป็นเพื่อน
ช่างมันเถอะ ถ้าจะไล่เขากลับก็สงสาร
ความเป็น ป่วยซุคนเนาะพ่อเนาะ
ครับก็เลย
อ้าพ่อสิสร้างหยังเกาะจ้า อั่น บอกบุญอีกแหน่
คิดว่าจะสั่งหลังคา
ครับ
มุ่งพระประธาน
ครับผม
สงสาร
ครับ
จ้ะ
เมื่อเฮ็ดขึ้นแล้วเป็นองค์พระแล้วก็มีความสงสารเมตตา
อ
ตากฝนืตากแดด
ม
ครับ
ตากลมมาตลอด
ค่ะ
ก็ให้สร้างมาตีงบประมาณอยู่ประมาณสองแสน
อืม 200,000 นะพ่อเนาะ
ที่นี่พ่อก็เลยว่า โอ้ย เงินคือบ่มีเนาะ
ครับ
ผ้าคือตากแดดเนาะ
อืม
ครับ
คือตากฝนเนาะประมาณนี้ละมันนออยู่ในใจนี่ตลอดเลย
ครับผม ครับ
ค่ะ
ลำพึ่งลำพันอยู่นี่ จบเกียร์มาแต่งวดสามแปดกับหนึ่งหก
ครับ
ก็ได้มาห้องงวดนี้เป็นงวดสุดท้าย
ครับ
เพิ่นว่าจะซอยไปเรื่อยๆให้มันแล้วว่าสั้น
อ
โอ
ผู้ให้
ืม
้
เลขมาจากเมืองลาวนั่นน่ะ
คน
โอ
เอา งวด งวดนี้มาจากเมืองลาวเหรอค้รับพ่อ?
เมืองลาวมามาตั้งแต่สามแปด
โอ
โอ้
ครับ
ฮอดหนึ่งหก
ครับ
มาฮอดหนึ่งหาสองหา
ให้หางเดียวเท่านั้น
ให้หางเดียว เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิซอยมาตลอด
ครับ
ให้มันแล้วซะว่าซั่นเด้
อืม
ก็คือว่า
อือ ๆ
จะให้จนกว่าหลังคาจะแล้ว
จนกว่าหลังคาจะแล้ว
ครับ โอ
บ่ว่า
คือ
้
เท่านั้นงวดเท่านี้งวดบ่ได้ว่า
ครับ
จะให้ไปเรื่อยๆ
จนกว่า คือแล้วเลยอะเนาะพ่อเนาะ
เออแทบจะกราบเท่าเขาเจ้าคนละ ด้วยความดีใจ
คือ
โอ
เนาะ
้
เออ
เว้าก็เว้าเนาะ เลขก็คือเลขพ่อคุ้มนี่ล่ะเอามาปล่อย
เออ เออผู้ติดหนี้ติดสินก็สิหมดหนี้หมดสิน
เลขเขาส่งมาให้
ครับ
อืม
เป็นเลขลับเนาะค่ะ
เป็นเลขลับเนาะ
ครับ
แต่
พ่อเนาะ
เลขลับ
ว่า
ล่างอย่างเดียวเหรอครับพ่อ?
ล่างอย่างเดียวไม่ขึ้นบน
ล่างอย่างเดียวไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นบน
อ่า
บน
อืม
โอ้ มีไม่หลายหางเนาะพ่อเนาะ
บ่
ครับ
แต่ว่าพ่อก็เลยอยากสร้างเนาะ
แมน
ตามจริงถูกเองใช้เองก็ได้เนาะ
ได้ครับ
แต่ว่าพ่อก็เลยอยากสร้างให้วัดนำ
ก็เลยอยากอยากบอกเก้าเล่าสิบกับสายบุญทั้งหลาย
ครับ
อ๋อ
ให้มีบุญบารมีนำกันต่อไป
ค่ะ
ให้มีอานิสงส์นำกันต่อไป
ครับผม
จะเอาผู้เดียวนี่ก็เอาได้
ได้เนาะ
เอาได้
แต่ว่าเฮาก็ต้อง
พ่อเนาะ
เออ
เพิ่งเพิ่งใบบุญผู้อื่นนำ
ครับ
จ้ะ
เกิดพบหนาชาติหนาแล้วปัจจุบันนี่เฮาก็สิมีบริวาร
ครับ
จ้ะ
อ่า
คือพ่อนั่นบ่อยากเฮ็ดหยัง อยากเฮ็ดแต่วัดเงินทองก็บ่อยากได้อือ
อยากเฮ็ดตะวัดอย่างเดียว อยากสร้างตะวัดอย่างเดียว
จ้ะเพิ่นอยาก
ครับ
เออ
สร้างวัด ที่จริง
เงินทุกบาททุกสตางค์นี้เฮ็ดให้หมดกับมือ
อืม
อื
เออเฮ็ด
สาธุค่ะ
ม
มาแล้ว
ก็คือว่าสมัยก่อนที่ตรงนี้เนี่ย พ่อคุ้มเนี่ยถวายเป็นวัดหมดเลยเนาะพ่อเนาะ
ที่พ่อคุ้มเดะนี่
ใช่
โอ๊ยสาธุ
อืม
ถวายเป็นวัดเดะนี่เนาะ
ครับ
ครับ
ก็ได้อานิสงส์คักเดะนี่พ่อ
ขนลุกเลย พ่อคุ้มเนี่ยถวายที่สร้างวัดเลยนะครับ สมัยก่อนนะครับ
จ้า
อาๆ
ผม
ๆ
อืม มารอบนี้คืออยากจะสร้างทำนุบำรุงศาสนาเนาะพ่อเนาะ
ใช่ ใช่ๆ
ค่ะตามจริงเลขคุณพ่อ พ่อเอาเงินผู้เดียวก็ได้
ได้
ใช่
พ่อซื้อคนเดียวก็ได้
ได้
แต่ว่าพ่อผะบ่เอาผู้เดียว พ่ออยากสร้างวัด <laughs> คือพ่อ ความตั้งใจของพ่อเนาะ
ครับผม
ครับ
พ่อก็มักทางวัดจั่งซี้เนาะพ่อมักสร้างอืม
มัน มันมากินใจอยู่ตรงหนึ่ง
ครับ
คือคันโทรศัพท์ดังขึ้นว่า ขอบุญบารมีนำแหน่เป็นหยังน้อ ผ่านมาเนี่ย
โอ้มันดีใจเนาะพ่อเนาะ
อืมค่ะ
น่า เราเลยมีความปลื้มใจตรงนี้ เ
ครับ
ค่ะ
ราก็ปล่อยอันโตมันเป็นตัวเงินตัวทอง ให้พี่ให้น้อง
ครับ
ให้สายบุญทั้งหลาย
ครับ
ทั่วสารทิศ
ค่ะ
ทั่วสารทิศเลยนะพ่อเนาะ
ครับ ผู้ได้รับชมรับฟังและผู้ที่ต่ำก็ได้ ผู้บ่ติดตามก็บ่ได้
ครับผม
นี่ล่ะตรงนี้
งวดที่แล้วนั่นได้ ได้เอาเลข อั่น เหรียญบ่ค่ะพ่อ
บ่ครับ
ไม่ได้
โอ
เรียกมาจากลาวคือ้กัน
เอาเนาะ อืม
อันนี้แม่นแล้ว
16 ออก 61
16 ออก 61
ใช่
ค่ะ
เลขมาจากลาว
83 ออก 38
อ้อ มันกลับกันอย่างงี้เหรอครับ
อืม
ครับ
ต้องกลับด้วยใช่ไหมครับพ่อนี่?
ครับ
ผมถึง เอ่อ พ่อถึงว่าต้องกลับด้วยนะ กลับด้วยนะ กลับด้วยนะ เนี่ย
อืม
21 เอ๊ย ไอ้ 15 เป็น 51 อย่างงี้เหรอครับพ่อ
ใช่
โอ้
แต่ต้องเล่นเสมอเนาะ
ครับผม
อย่าไปเล่นว่าตัวนั้นเบาตัวนี้หนัก
ครับ
มันจะเสียใจนะ
อืม ใช่ ๆ ครับพ่อ
เขาเน้นมาด้วยนะเนี่ยวิ่งห้า
วิ่ง 5
ใช่
อ้าว เดี๋ยว
ใส่เลข
วิ่ง
วิ่งห้า
วิ่ง
5
เขาเน้นมาด้วยนะ
ด้วยใส่เลขวิ่งด้วย
วิ่ง 5 ตัวใหญ่
วิ่งห้า
ๆ เลยนะพ่อเนาะ
แต่ว่าห้ามีหางเดียวแม่นบ่อยู่หั้นบ่
อืม
มีสองหาง หนึ่งห้ากับสองห้า
15 กับ 25 ไม่หลายนะครับผม ไม่หลายหางเนาะ
อืม
อืม
อือ ๆ ๆ
ครับ เลขของพ่อคุ้มจะมีอยู่แค่ 2 หาง มีแค่นั้นนะครับ
งวดที่แล้วซื้อตัวนี้ล่ะนี่ ซื้อหนึ่งห้าล่ะงวดที่แล้วนี่
หลอยออกงวดนี้เนาะ
มันสิมางวดนี้ล่ะพี่น้อง โอ้
ครับ
งามคักหนึ่งห้าสองห้า
ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คือพ่อคุ้มตั้งใจว่าอยากสร้าง
เออ
อ่า ที่หลังคามุง
พระประธาน
องค์องค์พระประธานนะครับ
ครับ
ก็ทักหาพ่อคุ้มได้นะครับผม
ครับ
อะเบอร์โทรแหน่พ่อบัดนี้
ขออันนี้หน่อยครับพ่อ
ห่าเขาอยากทำบุญนำพ่อ
พ่อพ่อครับ
เบอร์โทร 08
ครับผม
089
ครับผม
944
ครับ
3115
อีกรอบนะครับพ่อ
089
ครับ
944 3115
ครับผม เอาแนวทางของพ่อคุ้ม
ติดต่อมาสายนี้เบอร์นี้
ครับผม
ถึงแน่
ถึงแน่
ครับถึงแน่
อืม แต่มื้อเช้า
ตัวจริงเสียงจริงนะพ่อเนาะ
ครับ
FC ก็มาหามื้อ
ให้พ่อถือหน่อย
ครับ
เช้านี้
เบิกทรัพย์
มื้อเช้านี้เขาหลงทาง
พ่อพ่อถือให้หน่อยครับ
อันนี้ของเบิกทรัพย์ติ
บ่พ่อ
ไม่ ๆ ของพ่อแหละครับ
เลขพ่อ
พ่อยกยกครับ
เออ นี่นะ
อืมถูกต้อง
พ่อยกให้ดูหน่อยครับผม
ครับ
นี่นะครับ เลขของพ่อคุ้มนะครับผม
ทีเด็ด พอคุ้มทีเด็ดแรกล่าง
อ้าวคัน คัน FC สิมาหานี่ มาหาอยู่วัดเลยบ่จ้า
ก็โดยมากมันสะดวกอยู่ที่วัด
สะดวกเนาะ
อยู่ที่ไหนครับพ่อวัดเรา
วัดป่าสามัคคีธรรมบ้านหนองตะไก้
อำเภอ
อำเภอ
อ่าหมู่เจ็ดตำบลสร้อยพร้าวอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี
ครับ
ค่ะ
ถึงแน่ เจอแน่
ถึงแน่เจอพ่อคุ้มเลย
เจอพ่อคุ้ม
บ้านเพิ่นก็
ถ้า
เลขเด็ดล่าง
อยู่ใกล้วัดพร้อม
ถ้าไม่ไปเกี่ยว
ครับ
เออ
ข้าว
เสร็จแล้วเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ยังไม่ ไม่เกี่ยวแล้ว
เกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว
โอ้งานพ่อหลาย
จะส่งคนงานกลับบ้านพรุ่งนี้
อืม
โอ
แล้ว วันนี้แล้ว
้
โอ
ครับผมเอา
เออ
้คือ
คนงานก็อยากกลับบ้านเต็มที่
บ้านก็บ่ไกลจากวัดพร้อม
บอครับ
ถามเอาโลดเนาะพ่อเนาะ
อ่าหกร้อยเมตร
ครับ
จากบ้านถึงวัด
ครับ
จ้า
นะ
มาถามว่าบ้านพ่อคุ้มหลังไหนรู้จักกันหมดนะพ่อเนาะ
รู้จักกันหมดเลย
ครับผม
อืม
คนเดียวชื่อเดียวในหมู่บ้าน
พ่อคุ้มค่ะ
ครับ
ครับเอา
อันนี้ก็ทำ